สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะ มาทำ รูปทรงที่เป็น surface ที่เราสร้างขึ้น มาเป็นรูปทรงตันนะครับ หรือรูปทรง ตันสามมิตินั่นเองนะครับ สมมุติว่าในในนี้นะครับอันนี้เป็นรูปทรง surface นะครับที่ครูได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี้ครูจะทำให้เป็นรูปทรงตันนะครับ เผื่อว่าในกรณีบางครั้งเนี่ย เราจะเอา surface เนี่ยไปทำเป็นรูปทรงตัน แล้วก็เอารูปทรงตันนั้นไปทำเป็น มิลในครั้งต่อไปนะครับ วิธีการนะครับ เราก็ยังอยู่ในโหมด shape นะครับโหมด shape อยู่นะครับ ไปที่ insert ครับ แล้วมันจะมี กลุ่มคำสั่งอันนึงครับที่ชื่อว่า volume นะครับ volume ก็คือปริมาตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ ก็มี volume หลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะที่จะใช้งานนะครับ volume แบบ extrude จาก surface นะครับ แบบหมุนรอบหมุนแบบ multi section volume ก็ก็แล้วแต่ หรือเราจะปรับ จาก volume โดยเพิ่มความหนาจาก surface นะครับ เราจะทำโดยใช้เป็นแบบ รูปทรงตัน ในที่นี้ครูจะใช้ตัวนี้ครับ close surface นะลอง close surface ดูนะครับปึ๊บ คราวนี้มันจะขึ้นว่าตรงนี้มันจะขึ้นว่า object to close selection เนี่ยยังไม่มีรูปทรงตัน ยังไม่มีรูปทรง face ไอ surface ที่เราจะต้องเลือก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือก รูปทรง surface ที่เราจะทำรูปทรงตันครับ ในที่นี้ก็ตัว ชิ้นนี้นะครับ ก็ ครูก็เอามาไปคลิกเลือกนะครับ คลิกเลือกแล้วก็ ตรงนี้อาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ เลือกขอบนี้ด้วยนะครับ นะในจริงๆแล้วเราจะต้องทำการเชื่อม surface ทั้งหมดก่อนนะครับ แต่ว่า ในคำสั่งนี้บังเอิญว่าเราสามารถที่จะเลือก เลือกจากตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวนะครับ insert surface นะครับ insert volume นะครับ ไม่ใช่ surface นะ close surface นะมันมันจะได้ตรงนี้ แต่ว่า จริงๆแล้วเราต้องเชื่อม surface ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง join ก่อนครับ join operation นะครับ แล้วก็ join เอา surface นี้กับ surface นี้เข้าด้วยกัน อ๋ออันนี้มัน มันไม่ให้ไม่ให้ join นี่มันถือว่าเป็นอันเดียวกันแล้ว ก็ cancel ไปนะครับงั้นเราก็สามารถที่จะ insert volume ได้นะครับ close แล้วกันนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ มันก็จะเป็น รูปทรงตันนะครับเราสามารถซ่อน surface ได้นะครับเราสามารถซ่อน surface hide surface ไว้ นี้ hide surface ไว้อ่า โอเคนะครับก็จะได้รูปทรงตันตรงนี้นะครับแล้วรูปทรงตันตัวนี้เราก็จะเอาไปทำ อาจจะไปทำแม่พิมพ์หรืออะไรต่อได้นะครับตัวนี้ สำหรับทำรูปทรง surface เป็นรูปทรงตันนะครับก็ มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ